สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะครูพี่เมย์
สวัสดีค่ะครูพี่ไก่ สำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของหน่วยกลางคืนสุขสันต์
กลางวันหรรษาในบทเพลง
กลางวันกลางคืนเย้
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย